สวยมากค่ะ sis สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ขอ happy วันวาเลนไทน์เพื่อนสาวกันเลยได้ไหม เพราะว่าลูกหมีไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะ on ตอนวันวาเลนไทน์หรือว่าก่อนวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่า happy V-Day เพื่อนสาวนะจ๊ะ ขอให้แบบว่ามีแต่ความสุขนะคะ ส่งมอบพลังใจปิ้ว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 ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็น feel vlog สบายๆใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าพิเศษให้นิดนึงให้มันคล้อยกับแบบว่าเออเทศกาลแห่งความรักเอยใดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเข้าใกล้วันแห่งความรักแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากจะแบบว่าให้ทุกคนเริ่มด้วยการรักตัวเองกันก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราแบบว่าเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเองนะคะ เราก็จะสามารถส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนรอบๆตัวเราได้นะคะ และวันนี้ยังไงคะ เห็นไหมว่าวันนี้แต่งหน้าโซจึ้งมากนะคะ เวลาที่เราแบบว่าแต่งหน้าสวยๆ เห็นยายคนสวยในกระจกมัน feel happy ไหมมัน happy นะ มันเหมือนแบบว่าเออ เมื่อเราเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นแบบว่าความสวยของตัวเราเองนะคะ คนอื่นๆเขาก็จะเห็นเหมือนกับที่เราเห็นแน่นอนค่ะทุกคนไม่ใช่แค่แบบว่าแต่งหน้าสวยอย่างเดียวเราก็ต้องมีจิตใจที่ดีด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ลูกหมีเชื่อว่าเพื่อนสาวพี่สาวในช่องของลูกหมีอ่ะเป็นคนดีเป็น sis ที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะแล้วก็เป็นคนสวยกันด้วยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละค่ะคลิปนี้นะคะ ลูกหมีก็เลยจะมาทำเป็น feel self love V-Day นะคะ ให้มันคล้อยกับเทศกาลกันนิดนึงนะคะ เป็นการแบบว่าเสิร์ฟแต่สิ่งที่แบบดีๆ ให้กับตัวเองนะคะ ถามตัวเองว่าเราชอบอะไรเราอยากไปที่ไหนเรามีความสุขกับอะไรนะคะ เป็นการเหมือน dating กับตัวเองเบาๆใช่ไหมจ๊ะหลายคนอาจจะ dating กับตัวเอง ทุกวันนี้ฉันคุยกับตัวเองยังยากเลยจะให้ dating กับตัวเองได้ยังไงต้องได้นะจ๊ะเพราะว่าอย่างที่ลูกหมีบอกไปว่าเราต้องคุยกับตัวเราเองให้รู้เรื่องก่อนนะจ๊ะว่าเราต้องการอะไรเสิร์ฟสิ่งที่ดีให้กับตัวเราก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเสิร์ฟสิ่งที่ดีๆ ให้กับคนรอบๆตัวนะคะลูกหมีก็เลยจะถือโอกาสมา get unready with me กับเพื่อนสาวเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ค่ะทุกคนจริงๆวันนี้ลูกหมีออกไปทำธุระข้างนอกมาทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาแบบว่าทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็อาจจะมีการมาร์กหน้าอะไรนิดหน่อยให้แบบผิวมันมีความผ่อนคลายนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ฝุ่นควันอะไรเยอะมากเยอะไปหมดนะจ๊ะอะเย็นวันศุกร์หลายคนอาจจะแบบพร้อมตื่นตื่นตื่นเตรียมตัวไปปาร์ตี้กันเราหรือเปล่าจ๊ะแต่ลูกหมีคืออ่อมแก่ไหมไม่นะ ไม่อ่อมแก่นะ แต่ว่าวันนี้ขอพักละกันนะคะ เพราะว่าสู้ไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ มามาล้างหน้ากันดีกว่านะคะ sis จริง ๆ แต่งหน้าสวยวันไหนที่แต่งหน้าสวยจะรู้สึกไม่อยากล้างหน้าเลย แต่ว่ามันไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นสิวบุก
มาค่ะ เดี๋ยวเราใส่ที่คาดกันนิดนึงนะคะ ผมจะได้แบบว่าไม่มาโดนตอนเวลาเราทำความสะอาดกันค่ะ ซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าลูกหมีแบบ happy กับผิวมากนะคะ เพราะว่าเหมือนผิวดูสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ อย่างที่บอกว่าฝุ่นควันเยอะแต่ว่าผิวคือแบบไม่มีผดไม่มีผื่นเลยนะคะ รวมถึงสกินแคร์ที่ลูกหมีใช้ก็คือแบบมันทำให้ผิวลูกหมีแบบ so happy มากๆจ้ะแล้วก็อย่างลูกหมีเองนะคะ คือเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าลูกหมีได้แต่งหน้าแล้วก็คือจะแต่งแบบจัดเต็มมากนะคะ ก็คือ งานขนตา งานมาสคาร่า งานอายไลเนอร์ waterproof เท่านั้นนะคะ บอกเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลูกหมีทำความสะอาดผิวนะคะ ลูกหมีก็จะทำการแบบว่า double cleanse กันนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นการทำความสะอาดสองรอบนะจ๊ะ อันดับแรกเลยลูกหมีก็จะใช้เป็นพวก cleansing balm หรือว่า cleansing oil กันก่อนค่ะ ทำการแบบว่านวดกันก่อนนะคะ ลดพวกการแบบทำให้ผิวเราเกิดการระคายเคืองด้วยนะคะ ก็มาเริ่มเลยนะจ๊ะ อันนี้ลูกหมีก็จะนวดไปก่อนเลย เสร็จแล้วเราจะใช้เป็น Micellar Water ค่ะทุกคนในการเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สำลีจะบอกว่าเวลาใช้นะคะ คือแนะนำให้เลือกใช้สำลีที่มีความนุ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าสำลีที่แข็งบางทีมันบาดผิวนะอ่ะทุกคนดูเห็นปะ คือมันยังเหลืออยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะแบบน้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำความสะอาดด้วยโฟมล้างหน้าอีกรอบค่ะ กับผิวหน้าต้องแบบเบาๆนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะ ผิวหน้านะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว Oh my god so fresh มากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมีการมาร์กหน้าเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ ทุกคนลูกหมีจะใช้เป็นแบบเป็นมาร์กที่เหมือนช่วยแบบว่าเรื่องของขจัดสิ่งสกปรกนะคะ พวกมาร์คโคลนต่างๆอะไรเงี้ย มันจะช่วยทำให้เหมือนแบบว่าไม่ค่อยเป็นสิวอุดตันนะคะ อันนี้ลูกหมีก็จะมาร์กไปเลย ถ้ามีเวลาพวกมาร์คโคลนอะไรอย่างเงี้ย ลูกหมีก็จะใช้แบบสัปดาห์หนึ่งให้ได้แบบสักสองครั้งนะคะ เป็นการเหมือนแบบ deep clean ผิวนิดนึงอะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ ที่พูดไม่ได้ก็คือชีแข็งค่ะ ตึงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราล้างกันเลย <laughs> มันแบบ เหมือนแผนที่แตก ทาดาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูเห็นไหม ความเงาความแบบเล่นแสงของผิวนะคะ อันนี้คือ no skin care นะคะ ผิวหน้าจริงๆของลูกหมีเลยนะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนสาวคนไหนนะคะ ที่เป็นคนที่อุดตันง่ายหรือว่าทำความสะอาดเมคอัพยังไงก็รู้สึกว่ามันก็ยังอุดตันอยู่นะคะ ลอง double cleanse แบบลูกหมีดูค่ะ คือแบบว่าล้างหน้าสองรอบนะจ๊ะ จะช่วยได้จริงๆนะคะ ซึ่งลูกหมี happy มาก เพราะว่าตั้งแต่แบบปรับเปลี่ยน routine มาเป็นตามเนี้ยคือสิวอุดตันไม่ค่อยมีเลยจ้ะ ชีกระเด็นหายไปหมดเลยนะคะ ชงกาแฟกันค่ะ sis วันนี้เราจะชงด้วยเครื่องนี้นะจ๊ะ มีความมาต้องใช้มือแบบกึกกักกึกกักอะไรแบบนี้นะ จริงๆเครื่องนี้เป็นเครื่องของพี่เป้งนะคะ แต่ว่าวันนี้มี mood มี feel อยากจะชงแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งปกติเราจะเห็นลูกหมีชงเป็นแบบแคปซูลใช่ไหมคะ ง่ายสะดวกรวดเร็วเนาะ แต่ว่าวันนี้เรามาลองเครื่องนี้กันดูจ้ะ รอดหรือร่วงรู้เลย ว้าว สวย หอมมากค่ะทุกคน
Good morning อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะสำหรับเช้าวันใหม่ค่ะ sis ที่เก่าเวลาเดิมไหมที่เก่าแต่ว่าเวลาไม่เดิมนะคะ แต่ว่าตอนเช้าเหมือนเดิมจ้า ซึ่งวันนี้ไม่ใช่ไอซ์ลาเต้แล้วนะคะไอซ์อเมริกาโน่จ้า ไม่ใช่อะไรค่ะทุกคนนมที่บ้านหมดนะคะ ก็เลยต้องกินเป็นไอซ์อเมริกาโน่จ้ะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาสกินแคร์กันแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาร์กหน้ากันก่อน เพราะว่าจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะจ๊ะ ขออนุญาตติดกิฟนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ลูกหมีลูกผมขึ้นเยอะมากเลยอะข้างหน้าแบบต้องติดกิฟไว้นะ ไม่รู้น้องขึ้นมาทำไมเยอะขนาดนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ซึ่งหลายคนที่ติดตามกันมา ให้ทายว่าลูกหมีอายุเท่าไหร่แล้วคะ รู้ไหมว่าลูกหมีอายุเท่าไหร่ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะบอกว่าปีนี้คือเข้าปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะทุกคน ปีหน้าคือแตะเลขสามแล้วนะจ๊ะ ใครอายุใกล้ๆกับลูกหมีไหมหรือว่าแบบเป็นพี่สาวน้องสาวลูกหมีอะไรอย่างนี้ห่างกันแบบว่าใกล้ๆกันไล่เลี่ยกันอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นยังไงคะความรู้สึกตอนแตะเลขสามมันสะดุ้งไหมหรือมันก็แบบชิลๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าอย่าได้กลัวนะคะ ตัวเลขก็แค่ตัวเลขค่ะ ตัวเลขไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ายังไงคะ หน้าเราเด็กกว่าตัวเลขไหม เด็กไหม เด็กกว่านะจ๊ะ เรามั่นใจนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะไม่หยุดสวยนะคะ เอาเป็นว่าสวยต้องติดเรานะจ๊ะ ไม่ใช่เราติดสวย จะบอกว่าช่วงนี้คือสิ่งที่ลูกหมีขาดไม่ได้เลยใน skincare routine นะจ๊ะ ก็คือวิตซีค่ะ ขอเมาส์เลยเพราะว่าชอบมากๆนะคะ ช่วงนี้คือแบบอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้คือ oh my god ฝุ่นมันมาจากไหนคะ มันมาจากไหนคะทำไมมันเยอะขนาดนี้บางทีตื่นเช้ามาคืองงนะคะว่าหมอกจางๆและควันหรืออะไรคือมันน่ากลัวมาก ลูกหมีก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้การแล้วนะคะ เราอยากให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ตั้งแต่ลูกหมีแบบว่าปรับเปลี่ยน routine มาใช้วิตซีใช่ไหมคะ ก็รู้สึกได้จริงๆว่าผิวหน้าของเราอ่ะมันมีความทนทานต่อพวกมลภาวะนะจ๊ะ แล้วก็แถมยังช่วยให้ผิวดูมีความกระจ่างใส แล้วก็ช่วยชะลอพวกริ้วรอยได้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขอมาป้ายยาเลยละกันนะคะ ตัวนี้ก็คือวิชชี่ค่ะ Lift Active Vit C นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เขาปรับสูตรใหม่ค่ะทุกคนให้จึ้งกว่าเดิมนะจ๊ะ ซึ่งยังไงใช่ไหมคะ ชีมี pure วิตามินซีเข้มข้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้า บอกเลยว่าไม่ใช่จะวิซีไหนก็ทำได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกันจ้า แล้วเราจะพลาดได้ไงใช่ไหมคะ ก็ต้องจุบน้องเข้ากุของเราอยู่แล้ว ซึ่งน้องคนนี้นะคะสามารถลงเป็นขั้นตอนแรกก่อนลงสกินแคร์ตัวอื่นๆได้เลยค่ะทุกคนนี่แล้วจะบอกว่าเนื้อชีคือบางเบามากนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู
ฟืบนี่นะคะ แล้วก็ซึมไวนะคะ แถมไม่ทิ้งคราบความมันไว้บนผิวด้วยนะจ๊ะ ใครที่เป็นคนที่แบบผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาอ่อนโยนมากๆค่ะ เป็นสูตร hypoallergenic นะคะ ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะจ๊ะ เพื่อนสาวน้องสาวคนไหนนะคะ ที่แบบว่าเป็นมือใหม่อยากลองใช้วิตซีนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ sensitive skin ใดๆก็ใช้ได้ ทาไปได้เลยนี่เห็นไหมคะ เนื้อชีแบบบางเบาจริงค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนชีซึมไปเรียบร้อยแล้วจ้า และนอกจากนี้นะคะ น้องคนนี้เขายังช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสแล้วก็มีออร่าใน เจ็ด วันด้วยนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีส่วนผสมของ carnosine และ anti glycation active ค่ะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ชะลอพวกความแก่ต่างๆ แล้วก็ลดริ้วรอยได้จริง จริงๆจะบอกว่าไม่ต้องรอแบบว่าแตะเลขสามแบบลูกหมีแล้วค่อยใช้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะมี feel ว่าหน้าเด็กกว่าวัยนะจ๊ะ น้องๆที่ ยี่สิบ บวกๆก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาเราหน้าเด็กกว่า the gang มันก็มีความภูมิใจใช่ไหมจ๊ะ เขายังสามารถใช้ควบคู่กับเรตินอลได้ด้วยค่ะทุกคนก็ใช้วิซีในตอนเช้านะคะ แล้วก็ใช้เรตินอลตอนเย็นค่ะ เพื่อนสาวก็จะได้แบบว่าผิวที่ดูมีความ glass skin ด้วยนะจ๊ะ บอกเลยช่วงนี้คืออย่างที่บอกว่าฝุ่นก็เยอะนะคะ แล้วพอเราอายุมากขึ้นความคอลลาเจนเอยใดมันก็ลดลงใช่ไหมคะทำงานดึกหน้าก็หมองง่ายอีกนะคะ ผิวโทรมอีกเพราะฉะนั้นแล้ววิซีเนี่ยแหละค่ะช่วยได้จริงๆ เอาเป็นว่าเพื่อนสาวคนไหนนะคะ ที่อยากจะเปิดใจลองใช้วิซีนะคะ ก็ฝากน้องคนนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะสำหรับวิชชี่นะคะ Lift Active สูตรใหม่อันนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ ที่ Vichy Official Store ได้เลยจ้ะแต่เดี๋ยวยังไงพวกสถานที่ซื้อหรือว่ารายละเอียดการสั่งซื้อต่างๆ ลูกหมีจะแนบไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะคะ ก็เลื่อนลงไปดูกันได้เลยนะจ๊ะยังไงก็ขอฝากน้องไว้ด้วยเลย ใครมีปัญหาผิวอย่างที่ลูกหมีบอกไป ชีช่วยได้จ้ะ แวะมาอวดแปรงนะคะทุกคนจะบอกว่าแปรงของลูกหมีตอนนี้มีวางขายแล้วนะจ๊ะใครที่เล็งกันอยู่นะคะ หาตำได้แล้วนะจ๊ะไปตำเลย ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะจ๊ะเรียกได้ว่าได้ถึงสี่ได้ไหมเพราะอันเนี้ยใช้กับ contour แล้วก็รองพื้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไฮไลท์กับ blush on ตัวเก่งของเพื่อนๆได้เลยอะใช้ให้ดู แนะนำให้ทารองพื้นไปที่ผิวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงในการเกลี่ยค่ะเนื้อรองพื้นก็จะแนบผิวได้ดีมากเห็นไหมคะ ตั้งใจทำมาเป็นอย่างดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแล้วดีไซน์เอยใดเห็นไหมคะ มีความแบบสีดำวางบนโต๊ะเครื่องแป้งก็คือแค่วางก็สวยแล้วจ้ะ งานแก้มวันนี้นะคะ ช่วงนี้ลูกหมีแบบว่าชอบสีชมพูอันนี้มากค่ะทุกคน คือมันเป็นชมพูที่น่ารักมากๆนะคะ ใช้กับแปรงของลูกหมีด้านนี้เลย แถบไปตรงหน้าแก้มตรงนี้ เห็นไหม เป็นชมพูที่น่ารักมากค่ะ วันนี้จะเน้นช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ สีน่ารักมาก แล้วตัวแปรงอันนี้คือพอดีกับรูปหน้าเลยนะคะ เห็นไหม ปัดไปแล้ว ยังไงก็ไม่เลยปีกจมูกค่ะ ด้วยความที่ขนาดแปรงคือทำมาแบบคิดมาแล้วนะคะ ว่ามือใหม่ใดๆ หัดใช้ cream blush liquid blush blend ยังไงก็คือไม่ต้องเก็บรายละเอียดเพราะว่าชีจะไม่เลยปีกจมูกจ้ะได้แก้มที่ดูน่ารักนะคะ แล้วก็ละมุนมากๆ ไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์ด้วยเลิศนะ จะตำยังอะจะตำยังแก้มวันนี้น่ารักเลย สีละมุนละมุน
ปึ้งหน้าผมเป็นยังไงคะโซจึ้งหรือยังมีความผมส่งหน้าหน้าส่งชุดทุกอย่างองค์รวมปึ้งปึ้งปึ้งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางกันนะจ๊ะเพราะว่าคลิปนี้ไหนๆเราก็ทำเป็น feel แบบว่าตามใจตัวเองแล้วนะจ๊ะก็ไปไปทำในสิ่งที่แบบ I love กันนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยกันนะจ๊ะแล้วชุดวันนี้อะเชื่อยังว่าชอบจริงอันนี้คือที่ลูกหมีบอกว่าเป็นเสื้อของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะที่คลิปที่แล้วที่ลูกหมีพาไปซื้อเป็นสีขาวๆครีมๆใช่ไหมคลิปนี้สีน้ำตาลนะจ๊ะเอามายืนยันแล้วว่ามีสองตัวนะจ๊ะเพราะชอบจริงจ้ะปะ go อยากจะผอมนะจ๊ะกินไข่ต้มตอนแรกว่าจะไปทำไข่ดาวไข่ต้มจ้ะเป็นที่ถูกเลือก มีมาม่าจะไม่มีชีสได้ยังไงจ๊ะ สวยอะทุกคนสวยปะสวยนะ สวยอะทุกคนสวยปะ ถึงบ้านแล้วนะคะซิสเดี๋ยวจะมาฮอให้ดูนิดนึงค่ะซึ่งไม่ได้ได้อะไรเยอะแยะเลยค่ะทุกคนได้แบบน้อยมากๆนะคะแต่ว่าเป็นของที่แบบเล็งมานานแล้วนะจ๊ะซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าลูกหมีชอบ cream blush แบบว่าโทนชมพูชมพูใช่ไหมคะก็เลยไปได้ cream blush สีชมพูมาจ้า เดี๋ยวจะสวอตให้ทุกคนดูสวยมาก ปึ๊บ เป็น feel liquid blush ค่ะสวยไหม สวยมากทุกคนเดี๋ยวไว้แบบลูกหมีเอาไปใช้ในคลิปแต่งหน้าให้ดูนะคะชื่อสีว่าโรซี่สวยมากเลยกล้องสวยถึงขั้นกล้องไม่โฟกัสค่ะเพื่อนสาวสวยไหมแล้วก็ลูกหมีได้มาเป็น blush on อีกอันนึงนะคะคือวันนี้ได้แต่งาน blush on นะคะซึ่งน้องคนนี้คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะจ๊ะก็เลยรู้สึกว่า มันจะพลาดไปได้ยังไงล่ะในเมื่อมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฉันไปดูสีสีแล้วเป็นสีที่ชีชอบจ้าก็เลยแบบว่าอ่ะกดมานะคะ หนึ่งแถมหนึ่งเป็นโทนที่แบบสวยมากอันนี้จะเป็นแบบ feel เนื้อ matte เลยค่ะทุกคนหนึ่งสองสามทาดา กรี๊ดให้กรี๊ดหนึ่งทีหนึ่งสองสาม สวยมากค่ะ sis อนุญาตให้เกียรติได้นะ เพราะว่าบางทีลูกหมีก็เกลียดตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้คือมันสวยจริงนะจ๊ะ ขิงหน่อยอวดหน่อย ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ออกไปจะยังมีอยู่ไหมนะจ๊ะ ถ้ายังมีอยู่ก็ไปดูนะ อันนี้สีชื่อว่า Behave นะคะ <coughs> เวลาปัดเราจะต้อง behave นิดนึงปะ สีสวยมากค่ะทุกคน Oh my god โอเค ตอนนี้คือลูกหมี so hungry จักจี้มากจ้ะ เพราะว่าหิวมากค่ะทุกคนปะ เดี๋ยวไปทำมื้อเย็นกันนะคะ เพราะว่าซื้อของมาแบบกรุบกริบแล้วนะจ๊ะ พร้อมจ้า เป็นแม่ครัวอีกแล้วจ้ะ vlog นี้
Ingredient วันนี้อะทุกคนคิดว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูอะไรจ๊ะอะเผยโฉมหน่อยจ้ะ มันยากมาก มันคิดไม่ออกเลยจริงๆค่ะ
สาหร่ายจ้า มากินกันค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนลูกหมีไหม คือลูกหมีชอบกินเมนูเส้นมากนะคะ ถ้าให้เลือกระหว่างเส้นกับข้าวคือจะเลือกเส้นซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลยแบบตามใจตัวเองในการทำเมนูโปรดนะคะ ซึ่งก็เป็นมาม่า คือลูกหมีชอบกินมาม่าเกาหลีมาก แบบชอบกินทุกยี่ห้อนะคะ love เวอร์สุดๆนะ รู้แหละว่ามันแบบไม่ค่อยดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ sis แต่ว่าทำไงได้อะชอบอะทำไงดี มีอะไรทดแทนมันได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมอืออร่อยอะชอบมาก กินกันค่ะหิวมากหิวมากหิวมาก ใครกินข้าวอยู่กินไปพร้อมๆกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วยอกไก่ก่อนเลย เพิ่มสารอาหารนะคะ จะได้ไม่รู้สึกผิดมาก เพราะว่ากินมาม่าอย่างเดียวอาจจะ feel รู้สึกผิด มีโปรตีนจ้ะ อืม อืม อร่อย อืม มามาร์กเท้ากันค่ะทุกคนจะบอกว่าเท้าก็คือต้องดูแลเหมือนกันนะคะ คือพออายุมันมากขึ้นนะส้นเท้ามันมีความเริ่มแตกๆแล้วว่าก่อนหน้านี้ลูกหมีก็คือไม่เคยเป็นเลยนะ แต่ว่าอันนี้ลูกหมีก็จะมีแบบทาพวกครีมที่ทาส้นเท้าใช่ไหมคะ แต่บางทีก็ไม่ได้ทาหลงๆลืมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคิดว่าทาอย่างเดียวน่าจะไม่พอแล้วต้องมีการมาร์กด้วยนะคะ ลูกหมีก็เลยแบบไปซื้อที่มาร์กเท้ามาเดี๋ยววันนี้ก็จะมาร์กเลย ซึ่งปกติไม่เคยมาร์กเลยนะคะ ใครมีอันไหนแนะนำไหมแนะนำลูกหมีมาได้นะ เดี๋ยวจะไปตามตามบ้าง อันนี้ลูกหมีก็ซื้อๆมาไปงั้นแหละมามาร์กกันเลยจ้ะ ดูดิ <laughs> ตลกอ่ะ
ที่เข้าไม่ได้หาใช่ใช่